นี่ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สะพานพุทธค่ะ นี่นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปเยี่ยมชมไปเดินชมนะคะตลาดดอกไม้นั่นก็คือปากคลองตลาดนั่นเองนะคะเราไปดูกันซิว่าหลังจากโควิดมันฟื้นฟูขึ้นมาดีขึ้นแล้วเนี่ยตลาดดอกไม้เนี่ยยังคึกคืนกันอยู่หรือเปล่าเผื่อใครวางแผนที่จะอยากมาเดินหรือเคยมาแต่ว่าไม่แน่ใจว่ายังมีของขายเยอะยังบูมอยู่หรือเปล่ายังไงเดี๋ยวดูคลิปนี้แล้วเราก็จะไปเดินดูดอกไม้ด้วยกันนะจ๊ะไปกันเลย ไปค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเดินปากคลองตลาดกันเราจะไปดูดอกไม้กันนะคะลองดูซิว่าวันนี้เนี่ย จะมีดอกไม้สวยๆให้เราแบบว่า ชื่นชมมากน้อยแค่ไหนเนาะ เอาจริงๆเป็นคนไม่ค่อยเดินกลางคืนนะ เป็นคนที่แบบไม่ติดเที่ยวด้วย มืดแล้วคือเข้าบ้านนอนอย่างนี้ วันนี้นะคะ ก็เลยอยากพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืน บริเวณสะพานพุทธ สะพานพระปกเกล้า นอกเหนือจากการดูไฟดูพลุแล้วเนี่ยเนาะเราก็สามารถที่จะไปดูดอกไม้ได้ด้วยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง ก็ยิ่งดึกดอกไม้ยิ่งเยอะหรือเปล่า นี่นะคะแบบว่าเยอะมากๆดอกไม้เยอะมากๆ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเดินหาซื้อดอกไม้สวยๆนะคะบอกเลยว่ามีทั้งแบบว่าดอกไม้ของเมืองไทยดอกไม้ของต่างประเทศนะคะเยอะมาก นี่นะคะพวงมาลัยสวยๆ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ใครชอบดอกไม้นะคะแนะนำให้มาเดินปากคลองตลาดนะคะตอนนี้ร้านขายดอกไม้เนี่ยมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะเยอะมากๆ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะทุกคนเราก็ไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรกันบ้างแต่คือแบบ สวยมาก นี่คือบรรยากาศนะคะยามค่ำคืนทั้งสองฝั่งนะคะ ของปากคลองตลาดนะคะตลาดดอกไม้ที่ใครก็รู้ว่าใหญ่ที่สุดแล้วในกรุงเทพ รู้สึกว่ายิ่งดึกเหมือนจะยิ่งคึกคืนนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ซื้อไปร้อยมาลัยหรือจะเป็นพวกแบบ นักศึกษาซื้อไปแบบ เรียนวิชาจัดดอกไม้ ตอนนี้นะคะเรากล้าพูดได้เลยว่าถ้าทุกคนนะคะจะมาซื้อดอกไม้แล้วมาที่ปากคลองตลาดนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ะแล้วก็คิดถูก สวยมากดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ร้านอ้อยดอกไม้สด สวยมาก ทุกคนคะเป็นยังไงบ้างวันนี้เราพาทุกคนมาเยี่ยมชมตลาดดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆยังไงแล้วใครที่คิดจะซื้อดอกไม้นะคะเชิญมาเดินที่ปากคลองตลาดนะคะแบบดอกไม้สวยๆเพียบทุกร้านนะคะ แล้วก็มีหลายร้านให้เราเลือกมากๆนะคะหลายแบบหลายสายพันธุ์ยังไงแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเกดด้วยนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคนหวังว่าคงจะชอบนะคะบ๊ายบาย